อ จ้าจ้าจ้าน้องกาขอบใจหลายๆ <laughs> ยังไม่หมด หมดแล้ว หมดแล้วจริงๆ ไม่มีแล้วเออเหลือตั้งแต่กาแฟตอนนี้ มะม่วงแก้วหมดแล้วนะมะม่วงแก้ว <laughs> ไม่ต้องมาหัวเราะกันเลย <laughs> เกือบชั่วโมงจริงๆ <laughs> เดี๋ยวขออีกอ่าสิบห้านาทีก็จะลงนะคะเนาะเพราะว่าขึ้นขึ้นเอาไฮไลท์นำเนาะค่ะเนาะขึ้นเอาไฮไลท์เดี๋ยวเดี๋ยวกินเสร็จก็จะต้องเตรียม ลงลงไลฟ์เสร็จก็จะต้องเตรียมเตรียมพักของพักอะไร ลงรถไว้ เพราะว่าเวลาเดินทางจะได้ไม่ต้องฉุกละหุก เพราะว่าจะต้องเดินทางเดินทางกลับนอร์เวย์วันนี้แล้วจ้ะ เดี๋ยวลูกชาย ลูกชายบอกว่าทำงานบ่ายโมงบ่ายโมงลูกชายจะขับรถมาหา ก็ดีใจเนาะโดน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 สิได้พ้อลูกพ้อเต้า แต่ลูกสาวนั่นไปยามเขามาแล้ว พอมาถึงมาถึงวันแรกก็ นอนพักผ่อนได้หนึ่งวันก็ขับรถไป ไปเยี่ยมลูกสาวเนาะค่ะเนาะหลานก็เห็นแล้วสองเที่ยแล้วจ้ะมา ทีนี้ก็เหลือ เหลือลูกชายลูกลูกชายยังไม่ได้เห็นหน้า แต่เขาบอกว่าเขาจะมาวันนี้ก่อนเราจะก่อนเราจะขับรถออกจากบ้านอยู่ ก็แค่ได้เห็นหน้าเราก็ดีใจเนาะนานๆที เพราะว่าเราไม่ได้มาทุกเดือนมันมัน เอ่อ ครั้งล่าสุดที่เห็นลูกก็เดือน เดือนมิถุนาบ่แม่นจ้ะมิถุนามิมิถุนากรกฎาสิงหาเออสองสองเดือนเนาะสองเดือนสองเดือนเห็นเห็นกันบัดทีนี้ซั่วสิได้เห็นกันอีกเที่ยหนึ่งก็พู้นล่ะเดือนอ่าคริสต์มาสเนาะคริสต์มาสนี่ก็เดือนเดือนธันวาเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็เพิ่งสิสิงหาเนาะสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอีกสี่เดือนเนาะค่ะเนาะสี่เดือนจั่งสิได้เห็นกันอีกบัดทีนี้ ถึงสิเบิ่งเบิ่งคืออยู่ใกล้ๆกันเนาะค่ะเนาะมันก็บ่ได้มัน มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบเดินทางได้ได้สะดวกอิหยังปานนั้นเนาะเพราะว่าหนึ่งค่าใช้จ่ายเนาะค่ะเนาะค่าใช้จ่าย ใช่ๆๆเห็นไปเที่ยวด้วยกันเด้พี่สุแม่นจ้ะเพราะว่าเดือนมิถุนาเนาะพี่ไปเนาะบ๊อบบี้โอ๊ยบ๊อบบี้นี่น่ารักมากเลย แสดงว่า ติดตามพี่สุจริงๆนะนี่รู้ รู้ รู้จริงเรานี่รู้จริง อืม ไปเที่ยวด้วยกันเนาะ เออ กับลูกสามคน ก็มีความสุขจ้ะ เฮา เฮาผู้เป็นแม่ เฮาให้ลูกได้ส่ำนี้แม่ก็พอใจแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่แม่นให้เขาทุก ทุกอันดอก คล้ายๆกับว่า ที่พัก ที่พักที่ไปน่ะ เป็นของเรา ลูกไม่ให้ลูกออกที่พัก ค่าที่พักที่อะไร แต่ให้ลูกซื้อตั๋วไป ให้ ให้ลูกซื้อ ซื้อตั๋วไปสเปน แม่นบ๊อบบี้ โอ้ย บ๊อบบี้น่ารักมากเลย จำ จำได้ อืม ให้ลูกซื้อตั๋วเครื่องบินไป แล้วที่พัก การอยู่การกินอิหยังก็แม่ก็ออก ออกให้แทบทั้งนั้น แต่ก็พอไปฮอดลูกสาวก็ เอ่อ มีออก ออกซื้อ ซื้ออยู่ซื้อกินขึ้นมาเทิงโรงแรม ก็สิเป็นลูกสาว อั่น พอเขาอยากกินหยังก็ให้ ให้เขาซื้อเอาเองอิหยังประมาณนี้นะ แต่ แต่บัดยาม คืออาหารเช้าก็จะพาลูกไปกินที่ อ่า รีสอร์ท อาหารเย็นก็จะพาลูกไปกินที่เร รีสอร์ทจ้ะ แต่ว่า อั่น แต่ว่าคือแบบพวก gift shop พวกอิหยัง อิหยังซี้ ถ้าเกิดเราสิขึ้นมากินอยู่เทิง เทิงโรงแรมอะเนาะ คือลูกสาวเขาอยากกินหยังก็ คือก็ให้เขาจ่ายเอาเองอิหยังประมาณนี้ นอกนั้นก็คือแม่ออกให้หมด ไม่ว่าจะเป็นที่พัก คือลูกไปก็คือพัก พักฟรี ไม่ ไม่ต้องจ่าย คือแม่จ่ายให้ นี่ก็คือผู้เป็นแม่ได้ให้ลูกนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ ข้อยห้าปี พี่สุว่าซั้น ข้อยห้า ห้าปีพี่สุ แม่นหยังน้อ อันมีแต่ฝอยบ่ได้อ่าน ใช่ๆ เห็นไปเที่ยวด้วยกันอยู่ ค่อยห้าปี บ่มีอารมณ์ทำอะไรแล้วว่าซั้นว่า ฮ้วย ห้าปีบ่มีอารมณ์ทำอะไร มันว่าเป็นตาเหลือโตนแท้ เออ ไปเที่ยวที่สเปนไง ไงทะเลซั้นว่า แม่นแม่นแม่นน้องบ๊อบบี้